ละครสั้น FC เรื่อง ฉันโดนคุณครูตีเพราะว่าแกล้งเพื่อน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนก่อนดีกว่า ไหนนะชุดนักเรียนนี่ไงเจอแล้วเสร็จแล้วก็เอากระเป๋า เดี๋ยวไปหาอะไรกินในตู้เย็นก่อนดีกว่าเมื่อวานแม่บอกว่า ตื่นเช้ามาเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้ไหนนะนี่ไงเจอแล้วโอ้โห ดูสิไข่เจียวน่ากินน่ากิน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบไปโรงเรียนก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไปสายเอาแต่ก่อนอื่นฉันอยากแวะร้านมินิมาร์ทก่อน เสร็จแล้วคิดตังก่อนนี่ค่ะ ขอบคุณจ้า อะจุยอะไรล่ะเนี่ยครูอยู่ นี่ฉันมาสายเหรอเนี่ย เอ๊ะแต่ว่าปีเต๋อก็ยังไม่ได้มาเลยนี่ เอาล่ะนักเรียนเขียนตามคุณครูบนกระดานเลยจ้ะโอเคจ้ะรีบเขียนนะจ๊ะส่งภายในคาบนี้ไม่มีทำเป็นการบ้านหรือทำทีหลังอะไรทั้งนั้น ตายแล้วไงทำเป็นการบ้านก็ไม่ได้แต่ว่าช่างมันเถอะตอนไหนปีเตอร์จะมาแล้วเนี่ย เมแกนว้ายตายแล้วปีเตอร์มาแล้วเราเนี่ย ใช่แล้วแต่ว่าฉันขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมโอเคได้เลยจ้าเอ๊ะอุ๊ย นึกอะไรออกแล้วพอดีพัสดุฉันเพิ่งมาส่งซึ่งฉันจะเอามาแกล้งปีเตอร์เป็นคนแรกนี่แหละนี่ไงกล่องพัสดุ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงวันเกิดเธอใช่ไหม ใช่แล้วงั้นเดี๋ยวฉันให้ของล่วงหน้าก็แล้วกันเปิดดูสิว้ายตายแล้ว <laughs> เห็นไหม <laughs> ตลกใช่ไหมล่ะนี่ เธอก็รู้นี่ว่าฉันกลัวแมลงสาบ ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจมันเป็นของปลอมนี่ เอามันมาเลยนะนี่ไหนบอกว่ากลัวจะเอาไปทำไมล่ะ เมแกนกับปีเตอร์มาหาครูที่โต๊ะเร็วๆตอนนี้ โวกเวกโวยวายอะไรเสียงดังเห็นไหมเพื่อนคนอื่นเขาตั้งใจทำงานอยู่เนี่ยไอเราอะทำงานครูเสร็จยัง ยังเลยค่ะอ้าวทำไมถึงโวกเวกโวยวายล่ะเนี่ย คุณครูคะพอดีเมแกนแกล้งหนูค่ะโอเคจ้ะเมแกน โดนตีแน่ๆครูค่ะไม่เอานะคะ งั้นไม่เอาก็ได้แต่เธอต้องไปขัดห้องน้ำโอเคเข้าใจไหมถ้าครูไปไม่สะอาดนะเธอโดนตีโดนขัดห้องน้ำแน่นอนอีกแน่นอนประมาณ1 อาทิตย์ แต่ว่าครูขาไม่เอาได้ไหมคะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจงั้นหรอกก็ไปขัดห้องน้ำข้อหาเสียงดังโวกเวกโวยวายส่วนอีกคนปีเตอร์ ไปขัดห้องน้ำชั้น2อ้าวครูแต่หนูไม่เกี่ยวนะนี่ทั้งสองคนนั่นแหละข้อหาโวกเวกโวยวายหรือจะโดนตีเอายังไงล่ะโดนตีไม้ต้องหักแน่นอนค่ะขัดห้องน้ำก็ได้ค่ะ แต่ว่าครูคะหนูไม่เกี่ยวนะคะนี่ไม่เกี่ยวได้ไง ขัดห้องน้ำทั้งสองคนเลย โอ๊ยอะไรล่ะเนี่ยนี่ฉันแกล้งนิดเดียวเองฉันต้องได้มาขัดห้องน้ำด้วยอ่ะนี่ไม่ต้องบ่นเลยนะเนี่ยฉันเป็นคนโดนแกล้งแท้ๆฉันต้องได้มันรับเคราะห์รับกรรมที่ขัดห้องน้ำเป็นเพื่อนเธอน่ะเมแกน ฉันไม่ได้ตั้งใจน่ะปีเตอร์ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ bye bye ค่ะ